สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้บริหารและพนักงานค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยผู้บริหารพนักงาน PEA ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 บริเวณหน้าอาคาร LED สำนักงานใหญ่ ในพิธีผู้บริหารและพนักงานได้ร่วมกันสักการะศาลพระภูมิเพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคและสิ่งของจำเป็นโดยมีพระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีและพระสงฆ์จากวัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีจำนวน 39 รูปมารับบิณฑบาต สำหรับกิจกรรมทำบุญตักบาตร PEA ได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อสร้างความผูกพันระหว่างผู้บริหารพนักงานได้ร่วมกันทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อองค์กรซึ่งจะส่งผลดีต่อการปฏิบัติงาน
พิธีทำบุญตักบาตรในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะช่วยให้พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีโอกาสร่วมทำนุบำรุงศาสนา สร้างความสามัคคีและยังเป็นสิริมงคล พร้อมก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ